บี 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 ใจเย็นๆก่อนนะบี มีอะไรก็ค่อยๆพูดกันก็ได้นี่ เราเป็นพี่น้องกันนะ อย่าลืมสิ ว่าเราเป็นแฝดกัน เธอเจ็บพี่ก็เจ็บ เราสื่อถึงกันได้นะบี พี่รู้ พี่รู้ว่าบีรู้สึกยังไง มาคุยกันก่อนนะ
ไม่มีใครสนใจบี ไม่มีใครเข้าใจบีสักคน
พี่ไงบี พี่เข้าใจบี เราสองคนเหลือเหลือแค่นี้แล้วนะ ถ้าไม่มีน้อง แล้วพี่จะอยู่ยังไง
แล้วพี่จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีพี่สอน พี่สอนเขาไม่รักบีแล้วอ่ะ เขาไม่สนใจบีอีกแล้วอ่ะ
เออบีฟังพี่ บียังมีพี่ ถ้าไม่มีใครรักบี พี่นี่แหละ พี่นี่แหละยังรักน้อง
ไม่จริง ไม่มีใครรักบีสักคน ไม่มี
บีเชื่อพี่เถอะ เชื่อพี่เถอะนะมาคุยกันก่อน นะ มาคุยกันก่อนนะบี
ไม่ บีไม่เชื่อใครแล้ว
บีเชื่อพี่เถอะ แล้วพี่สาบานล่ะ ถ้าพี่สาบานว่า
เขาก็สาบานแบบนี้แหละ แล้วเป็นยังไงล่ะ คำสาบานอ่ะมันไม่มีจริงหรอก
งั้น งั้นถ้าพี่สัญญาล่ะ ถ้าพี่สัญญาล่ะบี
พี่เอสัญญาแล้วนะว่าพี่เอจะดูแลน้องบีตลอดไป พี่เอสัญญาแล้วนะ จ้ะพี่ให้สัญญา ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่เอจะดูแลน้องบีเอง
งั้นพี่เอสัญญากับบีได้ไหม
ได้สิ ได้สิพี่สัญญา
งั้นพี่เอต้องสัญญากับบีทุกเรื่องนะ
ได้สิ พี่สัญญาได้ทุกเรื่อง
พี่เอต้องสัญญา ว่าว่าพี่เอจะอยู่กับบี แล้วก็จะตายพร้อมกับบี พี่เอสัญญามาสิ สัญญามา
พี่ เออพี่สัญญา พี่สัญญา
พี่เอสัญญาแล้วนะ
พี่สัญญา พี่สัญญาว่า เราจะอยู่ด้วยกัน ถ้าเราจะตาย เราก็จะตายพร้อมกัน
ถ้าหากว่า